โอ้ เมื่อวานนี้ไม่ได้เติมน้ำเต็มเลย ฝนตกมาเต็มเปียบเลยน้ำต้องใหม่ทุกวันนะ สำหรับ แกะ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับ หลายท่านยังคอมเมนต์ถามไถ่กันมาว่าเลี้ยงแล้วขายที่ไหนนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องขายพ่อค้าวิ่งมาซื้อถึงที่นะครับ โตไม่ทันขายนะครับสำหรับแกะเราเลี้ยงมา7 ปีแล้วนะครับเข้าสู่ปีที่7แล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องขายเลยนะครับ มีปัญหาอย่างเดียวคือโตไม่ทันขายนะครับ แม่พันธุ์ละเยอะยังไม่ต้อง เยอะๆเลยนะครับถึงจะทันขาย ขนาดปีนึงแค่2ท้องนะ อย่างไม่ได้ก็2 ปี3ท้องได้แน่นอนนะครับ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับ พ่อพันธุ์หลักของเราลูกครึ่งขาตาดินนะครับผม ดัปเปอร์ขาตาดินเด็ดร้อยนะครับ จ่ายลูกสวยมาก หลายท่านบอกขาตาดินลูกแฝดไหมนะครับผม มันขึ้นอยู่ที่จังหวะและโอกาสของแม่พันธุ์นะครับผมแฝดไม่แฝด นะครับ ไม่เสมอไปนะครับบางทีก็แฝดบางทีก็ไม่แฝดนะครับ